โอ้
ครัว เอ่อ
เหี้ย อะไรวะ อ่าอ่าอ่า
What the heck is that? อ๋อ
แม่งว่าไงวะ
ใครได้ของกูบ้างวะ
โอ้โห คนให้วาดโจ๊กหูวาดอะไรเนี่ยมัน
ไม่ใช่ละ ว่ากูแค่เล็กเนี่ย
อะไรวะใครมันพิมพ์ภาษาอังกฤษคอคอเด็กอะไรวะ อ่ะมึงกูกูไม่เข้าใจอ่ะ
คอเด็กแล้วผม
อะไรอะไรคือคอ เกือกวะ
พิมพ์ผิดหรือเปล่าคนหนึ่ง
สงสารนะอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก
ไม่ กูเอาไปแปลในกูเอาไปแปลใน Google มันบอกว่าโทรหาเจ้าชู้
เขาตะกร้าสี
อะไรวะ เอ่อ
อ๋ออันนี้
เอ่อ
เพราะว่ามึงว่ามันโทรศัพท์เหรอ
กูว่าในคอม
มีแต่เหรียญ
โอ้ โอ้ว้าว
ใครไม่วาดไอไอไอแบดวะใครไม่วาดแบดวะ
โอ้ย
อะไรอ่ะ อ๋อ
อะไร
จิบปิดดอย
แต่แนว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 
แนวแนว
แนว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 
แนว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 
แม่งคนละแนวกับกูหมดเลยเนี่ย โอเค โอเคมา
อี
เดี๋ยวกูได้
ไอ้กูว่าแล้วไอ้
กูได้เนี่ย
ดีกา
คือ
ข้าศึกบุก โอ้
ไอ้ฟอม
ขี่บออกขี่บออกเฮ็ดจังไดบอกเนี่ย
ที
ดู
ไอ้
ไอ้ฮอน ไอ้ฮอนมาเนี่ย
ใครไม่รู้
ไอ้เหี้ยครับทำจะอ้วกไอ้เหี้ย
ใครไม่รู้
กูยืนเขาไม่ได้โอ้ยไปไปไปภาพต่อไปไปภาพต่อไป ไปภาพต่อไป
เกลียดไอ้
ครัวชีวิตดอย
ไม่เอาจากกูอะไม่เอาจากกูไอ้
ดูดิ
สกิปปี้ดอย
ตื้อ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 
คือสกิปปี้ดอย อ๋อนี่ของพี่เหรอ
เหลือเหี้ยอะไรอ่ะ
พี่พี่โดย ห่อเจี๊ย
ไม่ดูโฟด้วย
ไอ้ยูโคตรเกิด
วงกิพี่โดย
โอ้ เยี่ยมมาก เออไอ้บูกูเอาผ้ามึงไปทำปกนะเว้ยโคตรหา
เรียกหมู
เหี้ยดูทรงงง
หมู
เขียนชื่อมาเมื่อเอาปกนี่นะ
ไอ้อาเองเหรอ
ไอ้เหี้ยผันลงไอ้สัส
กินหมาอันนี้กูโดนอันนี้กูโดน
จันเจ้าไปเอาหมาไม่เข้ากู
เหี้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยว่าคนคนเวียดนาม
เฮ้ย แดน
เหี้ย
ตายไปโลก
ใครได้จุดว่าวะสาตั้งดีๆเลย
มามาต่อต่อต่อ
อยู่ดีๆได้ปลาวุ้นจิ้นเนี่ย
ของไอปินของไอปินโอ้
ไอ้ปิ่นมัน request หลอดเอ็กมาเอ้ย request แรนดอมมา
ไอ้ยี่ยี่มันจะมาจริงวะกูก็ไม่รู้จะว่าอะไร
กูโกรธอย่างนี้ตั้งแต่แรกนี่กูว่าได้เลย
เฮ้ยโซนิกโซนิก
เอออย่างน้อยแม่งก็มองเป็นโซนิกเออ
ตัวนี้คือตัวนี้คือตัวนี้คือ ใครอะคันเดียวไม่ได้
ทักษิณนี่หว่า
ไอ้คันเดียวไม่ได้
เออ
มามาทักษิณ
ดีแต่ดูสภาพดิ
กูจะรั่วไอ้เหี้ย
เหมือนที่ดี
แต่ละคน
ไอ้เหี้ย
ว่าทักษิณทำไมอ่ะ
ตัวนี้ตัวนี้ขาวไอ้
ตัดขาเอ้ยต้นขา
อ่า
เออต้น
โ
ขาอ่อนเลยขาอ่อนเลย
เหี้ย
อะไร
ถาม
ขาหำหำอะไรนะเยี่ยมันขา
โอ้ย
เนี่ย
เหมือน
แม่ง
จุดเลย
เฟอร์รี่ดีเซล
แล้วกูดูว่าดิ
นี่กูไม่กล้าแล้วคือเหี้ยกูเขียนลืมชื่อเขา
ต้องอย่างเงี้ย
โอ้กูนี่รั่วเลย
รู้แต่ละอันนี้
อ่าต่อ โอ้ย
คุณต่อยนี่เยี่ยมอะไรกับครูคนคนคนต่อยวะเนี่ย
พอดี พอดีเคยไป สตูดิโอครูคุณต่อยมานะ
เขาขี้โม้อ่ะเขาขี้โม้อ่ะ
โอ้ nice statement
ครัว
นี่กล้าบางคน
เกี่ยวอะไรอะ เกี่ยวอะไรวะ
ใครไม่กิน ดา
ใครไม่ไม่ ครับ
ดำ
โอ้เชียด ไอ้ดาโดล่ายา
ใครไม่กินด
ไอ้ดำจริงเลยคือว่า
กูพิมพ์ผิดปะเนี่ย
คอดักอะไรวะเนี่ย
ำอะไรคือคอดัก
เฮีย
มันเป็นเป็ดมันเป็นสายพันธุ์เป็ดอันนึงที่มันกลมๆอ่ะ
อ๋อไม่
เดี๋ยวละ
เดี๋ยวดู
กลายเป็น
ที่หายแล้ว
กูขอโทษกูขอโทษถ้าถ้าแบบ
โอ้ย
โอ้
ไอ้ควายเอ้ย
โอ้ โอ้ย
ไม่ได้ว่าวันนี้
เหี้ย
ไอ้ควาย
โอ้ยอีสัตว์
เออเนี่ยโจ๊กหมูใส่ไก่
เออใส่
ไก่
ใส่ไก่
อร่อย
ไอ้ไอ้คุณคุณว่ะคุณคุณว่ะ
ไก่ต้ม
คุณคุณ
ทำไมกูไม่คุ้นเลยวะ ไม่คุ้นเลย
ไก่ต้ม
ไม่คุ้น
กิ้งหมาม่าวะเนี่ย
ไก่วนคืออะไร
เนี่ยกูได้เนี่ยไม่เข้าใจ
อันนี้ อันนี้กูไม่รู้กูไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรไงมันตัวอะไร
ถั่ว
ไก่พี่โหน่ง
ไก่วิดีโอ ไก่วิดีโอ
ไก่พี่น้องเป็นงี้
ไก่วิดีโอ
สำหรับคุณครูแล้วก็ทุกคนในชมรมที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็อยากจะบอกว่า เออไม่มีเหี้ย